เฮ้ย อุ้ยจิโร่
นี่นะอุ้ยจิโร่คือตาน้องเบลมาก โอนนนโอนนนโอนน
เกือบ โอ้ no no no
นน น นนน อายาโชสวัสดีค่ะชมพบกับพิงพิงและเอมิลี่
มากูอย่าลืมกดติดตามนะคะใน YouTube วันนี้เราจะมาทำอะไรคะคุณพิง
แกะกล่องสุ่มดาบพิฆาตอสูรแบบนั่ง
จับไป 90
EP 2 แล้วเนาะทุกคน อันนี้เรามี 8 กล่องใช่ไหมคะ เราจะเลือกคนละสีเดี๋ยวเราต้องยิงฉุบกันนะยิงฉุบ
ใช่ ทำไมแพ้ทุกตาเลยอ่ะ
เอาอันนี้ตาคุณเอาไหน ยิงฉุบ
ยิงชุบ
เขาจะเอาตัวอันนี้ด้วย
โอ้ไปเถอะ ยิงชุบโอ้ยแพ้ทุกตาเอาฉันยังไม่ได้หยิบเลยเอานี่
อ้าวตาเธอ เอานี่ไหม
เอาอะไรยิงชุบโอ้ยแพ้ทุกตา
คือเราจะได้นี่เหมือนกันนะคือเราจะได้ สีเขียว2 เหลือง2เดี๋ยวเรามาแกะพร้อมกันนะคะโอ๊ย
เหลือง
ฉีกไปเถอะ
ว้าว
คิวจูโก้
สกุล
สมมติว่า นี่ค่ะเคียวจูโร่เราเคยได้ไปแล้วปะ
อ่ะไม่เคยนะฉันไม่เคย
เคยฉันเคย
อ๋อ
นี่เราแบ่งเขตกันนะคะนี่ของคุณนะ
Okay, this is ฟัง Emily อันนี้คือฟังพี่
This is ฟังพิ
ทาสีเขียว
ซาเดมิ
เฮ้ย อุ้ยจิโร่
ไม่ ไม่ได้ คือแบบตามความฝันของเอมิลี่ โอนนโอนนโอนน
เกือบ โอ้ no no no
น น นนน อุ้ยจิโร่ตาแป๋วมากเลยอะเธอดูดิ
เฮ้ยน่ารักไม่
นี่มันแบ๊วตัวอื่นแล้วมันเป็นสีฟ้าด้วยอะ ถ้าเธอได้มีสลิมมันก็เป็นสีชมพูเองไม่เป็นไรเธอ นี่นะอุ้ยจิโร่คือตาน้องเบลมาก ซาเนมิ ค่าเขาก่อนนะคะ ชิมเขาก่อน นี่เขาให้เธอได้โอบาไน
ไม่ซื้อเลย
โอบาไน
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ถ้า แกเลยเพื่อน สลับเหรอไม่ให้
ตัวนี้ก็น่ารักนะจะได้อยู่คู่กับ
ถ้าเธอได้มิสรีเธอสามารถเลือกตัวไหนของเขาก็ได้เลยตัวหนึ่งแบบให้เลือกหมดเลยนะ แต่ถ้ากับมิสรีเขาให้ได้ สลับแกะกล่องโอเค
สลับแกะกล่องแต่ไม่ให้กัน
แต่ว่าคืนไม่ให้กัน มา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 
ของเธออยู่ไหน
มามา
ฉันจะเอาฉันจะเอาฉัน ไม่ให้โด <laughs> เธอจะจ้องทั้งวันเลยเหรอ
แต่เธอเอาตัวสองตัวนี้ไปได้เลย
ให้หมดเลยอ่ะ
ให้หมดเลย
Yes นะเพราะฉันอยากได้ตัวนี้ โอ้ยฉันอยากได้ ลาก่อน
เธอดูดิเขาได้เนี่ยเขาได้เยอะมาก
หวัดดีหวัดดีบุ้ม
อย่ามายุ่งกับเขาเอาพี่เบอร์อันนะ
หนึ่งสองสามอุซุง พามพาม
ปาดาปาดาม
ตาราตารา ตาราตาราตาไอเอาน้องเล็กไว้
ตอนนี้ค่ะเราก็จบได้แล้วนะคะ สามารถสั่งซื้อได้ที่ AKB Toy Store อย่าลืมกดไลค์กด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งชอบพี่เอมิลี่
บับเบิ้ลกัม